โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะครับกับฉากต่อไปนะครับของ Social Empire นะครับมาถึงนี่เลยครับ Arctic Isle นะครับเริ่มกันเลยดีกว่า ฉากนี้ไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่ามี Boss ด้วยนะครับ คือให้เราช่วยเพนกวินนะครับแล้วก็ ฆ่าปีศาจก็จะชนะนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับฉากนี้ก็เล่นนานเหมือนกันนะครับ ฮีโร่ของฉากนี้คือนี่ครับ wizard นะครับ ต้อง จัดขบวนกันสักพักนะครับ เหมือนเดิมครับ ลอยเหมือนเดิมครับ นี่ครับเราก็จะช่วยเพนกวิน น้อยผู้น่าสงสารนะฮะ ได้แล้วนะครับ เพนกวินนี่มีบทบาทสำคัญมากครับเพราะว่า มันเป็นตัว unit ที่ โจมตีระยะไกลนะฮะ เดี๋ยวจะเอามันมาช่วยสู้ Boss ตอนหลังนะ ตอนนี้ก็ ลอยกันไปเรื่อยๆ เอาตัว unit แถมมาเนี่ยครับมาเป็นตัวแทงให้ ทหารเรานะครับ ล่างมาครับ เกลียดมากให้ตัวปลาขวานเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ช่วยได้3ตัวนะครับ เราควรจะ พาตัวแท้งเพิ่มนะครับ เดินมาเรื่อยๆฉากกว้างพอสมควรนะครับฉากนี้ อาจจะเป็นฉากแรกที่เล่นเกิน15นาทีก็ได้ เรามาลองลุ้นกันดูนะครับ มาแล้ว ตายแล้วหนึ่งตัว อย่าไปกลัวนะครับ ตัวฟรีตายเราอย่าไปกลัวมันนะครับ เหลืออีก2ดอกนะครับ จะช่วยเพนกวินครบ นะเพนกวินดุกดิกดุกดิกน่ารักครับ ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ พาตัวแท้งมาเรื่อยๆเดินมาเดินมา โอเค ใกล้จะถึงไคลแม็กซ์ของฉากนี้แล้วนะ ลากมา โอ้โห ไม่รอดนะครับ มาเจอหาธนูยิงเข้าไป ดอกสุดท้ายนะครับเรียบร้อยครับผม โอเคครับต่อไปนี้นะครับเราจะ จัดฉากนะ จัดทัพสำหรับลุยกับ Boss นะ เร็วร้ายมากครับ Boss ด่านนี้ ถ้าเป็นสมัยที่ยังไม่พัฒนานี่ จะ ไม่กลัวเลยฮะ ตอนนี้ Boss มันเดินไวอย่างกับจรวดนะฮะ เราเลยต้องจัดฉากกันให้ดีๆจัดทัพกันให้ดีๆเพนกวินมารวมกลุ่มด้วย แล้วก็จะเริ่มหลอยกันนะครับ เรามาดูหน้าตา Boss ก่อนนะครับ Boss ด่านนี้ก็คือนี่ครับ GIant Yeti นี่นะฮะ ยักษ์น้ำแข็งสีขาวเนี่ยพลัง 12,000 นะครับ เริ่มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ พามันออกมาครับ มาแล้วครับ ฟันมันก่อนดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ว่ามันจะตามเราแน่นอนนะครับ โอ้โห เดินไวมากครับ สมัยก่อนเนี่ยโหเดินช้าอย่างอะไรดี มาแล้วครับ เนี่ยดูครับเพนกวินไม่ธรรมดานะ วิสาทไม่ยอมยิงนะ โอเคครับ เราเดินทางนะ ท่ากลมๆนี่คือท่ากระแทกหมู่นะ เวลามันม้วนตัวก็ เต็มตัวหลบกันได้ ด่านนี้จะไวหน่อยนะครับ เพราะว่ามีตัวเพนกวินด้วย คอยช่วยปาก้อนน้ำแข็งเนี่ย พลัง 12,000 ก็ไม่ขนามือ เนี่ยเราค่อยๆเดินไปครับ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ทิ้งจังหวะให้พวกยิง ธนูยิงไกลอะไรจัดการมันไป มันทำฉากมาให้เราหลอยอยู่แล้วนะฮะ จำแกนต้นไม้ตรงกลางไว้เป็นหลักนะครับ เราก็เดินวนรอบๆมันไป เดินล่อเดินล่อ ทิ้งจังหวะนะฮะ ต้องอย่าให้ ตัวที่มันโดนทุบตายนะ เพราะถ้าตัวที่มันโดนทุบตายเมื่อไหร่นี้เป้าหมายจะกลายเป็นตัวยิงไกลข้างหลังทันที เนี่ยใกล้จะเดี้ยงแล้ว สู้มันสักพักหนึ่งนะ เช็คเลือดมานิดนึงนะ เหลือ 3,000 กว่าแล้ว ปล่อยให้มันตายไปเลยครับ ตัวที่เลือดเหลือน้อย ตายไหม เกือบแล้ว มันเหนื่อยนะเหนื่อยอ๋อ มันปล่อยตัวน้ำแข็งมา อ้าว มันเปลี่ยนแล้วครับ มันเปลี่ยนเป็นเป้าหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เป้าหมายอยู่ตัวนี้นะครับ อ๋อ เปลี่ยนกลับแล้วครับ โอเคครับ ใกล้แล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรมากครับ รอให้มา โดนยิงเหมือนเดิมนะ ชนะแล้วครับ โอ้โห สมันจริงๆ เนี่ยช่วงนี้มันคูณ2จริงๆด้วยนะครับ ได้เงินเป็น2เท่าประสบการณ์เป็น2เท่าสุดยอดมากฮะ อันนี้ก็ตัวแถม2ตัวตายนะครับ โอเคครับผม เราก็ จบคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาน่าจะรีวิวฉากไหนกันต่อนะครับ